ครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมสิพาพี่น้อง อ่ามาเบิ่งมะเขือเปราะที่ผมปลูกไว้เนาะครับพี่น้อง ได้ผลผลิตเลยครับพี่น้องเอ้ย สามเดือนเต็มครับสามเดือนกับสี่ห้ามื้อเนาะครับพี่น้องเนาะ เห็นบ่ครับพี่น้อง เพิ่นมีผลผลิตเลยครับพี่น้องเพิ่นมีหมากมีผลเลยนะครับเนื้อบักใหญ่เดี๋ยวผมสิปิดให้เบิ่งเนาะครับพี่น้องเห็นบ่เนี่ย มื้อนี้ผมสิวิทย์ไปส่งลูกค้านะมันเหนียวเลยนะครับหมากนี่นะครับพี่น้องมองดูนี่ สังเกตหมากหมากเพิ่นน่ะหน่วยใหญ่ๆนะครับพี่น้อง เด็กกับผมสิตกแต่งกิ่งใบให้พร้อมเห็นบ่ครับพี่น้องตัดออกนะครับเนาะเพราะว่าให้เพิ่นได้รับแสงแดดได้ครับพี่น้อง เห็นบ่ครับมือผมตัดอยู่นี่ครับ เพราะว่าผมบ่ได้เอากรรไกรลงมาเนาะครับมื้อนี้เนาะ สังเกตบ่ครับ ถึงยอดพี่ได้ครับพี่น้องเห็นบ่พี่ พี่ เพิ่นสิออกดกออกโทษออกน่านเท่าใดครับเวลาเพิ่นได้รับแสงแดดนะครับพี่น้องสังเกตบ่ครับเด้อ สังเกตเพิ่นดอกเพิ่นนะครับพี่น้องผมชี้เบิ่งพี่น้องเห็นบ่เนี่ยออกดกขนาดครับมึงรู้หมากเพิ่นน่ะ ผลหมากของเพิ่นผมบ่ได้ฉีดยาเด้อครับพี่น้องเห็นบ่ครับงามขนาดครับเดี๋ยวผมสิพายางไปเบิ่งต้นที่สองนะครับพี่น้อง ยางไปเบิ่งน้ำกันเนาะครับพี่น้องเนาะ การที่ผมทำก็คืออยากให้พี่น้องป้องไป ได้เบิ่งว่าคลิปบ้านๆของผมนี่แหละครับพี่น้องไอ้ผมก็ อ่าทำงานเนาะครับเนาะทำงานเพื่อการเกษตรเนาะครับเนาะโดยใจหลักได้ครับพี่น้องเอ้ย ทำไปเรื่อยๆครับพี่น้องเอ้ย สังเกตบ่ครับ ต้นนี้ครับสังเกตให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ มาเขาเต็มโดกขนาดครับพี่น้องสังเกตเบิ่ง ผมจิเด็ดไปคือว่าเนี่ยคือที่ผมเว้าให้ฟังนะครับพี่น้องเห็นบ่ครับ เพราะว่ามันยากยากแน่สักใส่มือเลยเนาะครับพี่น้อง สังเกตบ่ครับดอกเนี่ย ดอกเต็มครับมีหมากมีผล เห็นบ่ครับพี่น้องศาสตร์ประชียาเห็นบ่ครับ นี่ แมนเบิร์ดครับมีแต่หมากเด้ครับนี่ ถ้าว่าเขาบ่ถึงเขาก็เด็ดออกเลยได้ครับพี่น้องบ่ต้องย่านเนาะครับพี่น้องเนาะเห็นบ่ครับ ลิออกกันนี่ครับพี่หมดนี่ติ้งกิ่งมันนี่ครับออกเลยครับพี่น้องบ่ต้องเอาไว้เนาะครับเนาะเพราะว่าอ่าจะเป็นอ่าเขาเรียกว่า สีเฮ็ดงำดอกกับหมากคนที่ซื้อได้ครับพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ครับ ดอกออกหลายอีหลีได้ครับพี่น้องมวยผมเบ้าได้ครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งขันต้นของผมนะครับเนาะว่าผมอ่าเอาภาพรวม มาให้พี่น้องป้องปลายเบิ่งพร้อมนะครับพี่น้องเห็นบ่ครับผู้ กำลังงามนะครับพี่น้องก็ดีใจนะครับพี่น้องเอ้ยเพราะว่าผมก็ปลูกครั้งแรกนะครับพี่น้องเอ้ย ปลูกครั้งแรกก็มีผลผลิตแล้วผมก็ดีใจนะครับพี่น้องเอ้ยเพราะว่าหนึ่งน่ะถ้าเฮาเรียนรู้แหละ เขาบอกว่าการเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุดนะครับพี่น้องสังเกตเบิ่งนะครับนอกข้างหลังผมนี่ เห็นบ่ครับ หน่วยใหญ่ขนาดได้ครับพี่น้องมวลผมบอกได้หน่วยใหญ่หมากใหญ่ขนาดได้ครับพี่น้องเอ้ย ผมตกแต่งอ่าผมตกแต่งกิ่งใบเห็นบ่ครับพี่น้องใบเพิ่นน่ะดอกเพิ่นนะครับพี่น้อง ผลของเพิ่นนะครับพี่น้องโอ้ยจะเป็นงามเนาะครับเนาะศาสตร์ประชียาผมรู้ครับชุดยกกล้องให้เบิ่งครับ พอใจแล้วครับมีนี่นะครับพี่น้องเอ้ย การทำการเกษตรผมเป็นมือแรก อ่าหัดปลูกพร้อมนะครับพี่น้องเอ้ยเป็นบัก อ่าเขาเรียกมะเขือขาวนะครับพี่น้องมะเขือที่อันทางตลาดเพิ่นมักกินนะครับพี่น้อง มื้อนี้ผมก็สิเก็บเนาะครับบ่ว่าผมเห็นหลายหมากแล้วครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวยืนสาดไปซะก่อนนะครับพี่น้อง ดีใจครับพี่น้องเอ้ย ที่เราทำแบบว่าประสบความสำเร็จกับประมาณอ่า อ่าครึ่งนึงแหละครับพี่น้องเอ้ยถ้าว่าที่จะประสบความสำเร็จอีหลีก็คือการเฮาไปจำหน่ายได้หลายๆเนาะครับเนาะทำไปอ่าผลงานของเฮาออกได้ดีเนาะครับพี่น้องเนาะ อู้คักขนาดครับปลูกไว้ห้าแปลงนะครับพี่น้องเอ้ยปลูกไว้ห้าแปลงแปลงที่หกก็สิเป็นอ่าอ่าบักทั่วผมเนาะครับเนาะเห็นบ่ครับแจสุดครับเป็นบักทั่วนะครับพี่น้อง บักทั่วปีบักทั่วตั้งนะครับบ่อยกินครับพี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อวิดีโอนี้ก็ดี ขอบคุณมากครับสวัสดีครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ